มาแล้
ว้า
ว
วสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งครับผมน้องๆท่านผู้ชมทุกคนกับรายการนั่งหน้าเว่น วันนี้นะครับวันดีของเราเราผ่านปีใหม่กันมานานแล้วนะครับเราก็ มานั่งหน้าเว่นกัน ประเด็นคือเรามีภารกิจไปซื้อของกินและต้องไปซื้อยามาให้พี่เบ๋
ซื้อยามา โอเค
แต่การซื้อยาครั้งนี้นะครับได้ซองเล็ก แต่เรา ได้ของเล่นอีกแล้วว้าว ช่วงนี้กำลังอิน Transformer ครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคน เราได้อันนี้มา มันน่าจะเป็นเขาบอกว่าเป็น Special Magazine 4 สีทั้งเล่มนะครับอันนี้มันราคาอยู่ที่ 99 บาทครับน้องๆนี่นะครับน้องๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ไปตามหาตาม 7-Eleven นะมันจะอยู่ที่โซนหนังสือเนาะถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยพี่ไปถามที่เคาน์เตอร์มาแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันจะอยู่ประมาณสัก 1-2 อาทิตย์แล้วมันก็จะเวียนไปหนังสือเล่มอื่นนะครับนี่ก็ถือว่าโชคดีมากพี่คิดว่ามีโอกาสอาจจะมี Autobot Jazz หรืออาจจะเป็น Autobot Disc ที่มีนะครับผมคิดว่า สวยน่ารักดีเดี๋ยวไว้เรามาชมรีวิวกันนะผม แต่พี่ต้นไม่ได้หยุดแค่นั้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราสะสมตุ๊กตายางมินเนี่ยนน้องๆจำได้ใช่ไหมน้องๆจำได้ใช่ไหม พี่ต้นขาดตัวเดียว ขาดตัวไอ้อ้วนนี่ แล้วเราก็เจอ2กล่องสุดท้ายในร้านเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับน้องๆเขาบอกว่ามันหมดเขตวันที่31 ธันวาคมซึ่งเป็นวันสิ้นปีพอดีเราจะมาแกะตรงนี้กับรายการ นั่งหน้าเว่นกันไปเลยครับน้องๆว่ามันจะได้หรือเปล่า มาแกะกันเลยครับนี่น้องๆและท่านผู้ชมทุกคนครับอย่าลืมนะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะใครชอบรายการนี้บอกพี่ต้นหน่อยนะครับพี่ต้นจะได้ทำรายการนี้เยอะๆแล้วก็พาไปดูของที่อยู่ในเซเว่นเยอะๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะกันขนมเดี๋ยวให้พี่เบ๋กินครับทืดนทืนทืดนทืน ทืดนทืน ทืดนทืนทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งดูของตัวเองสิดูเสื้อตัวเองดูเสื้อตัวเองเดี๋ยวดูเสื้อตัวเองก่อนให้พี่เบ๋ดูเสื้อตัวเองนะโธ่ ทืด
ไม่ได้ชัวร์ มันทำไมมันทำไม
มันซ้ำกันน้องๆซ้ำอีกแล้วนี่เราได้เควินนะครับเควินนะครับซ้ำอีกแล้ว เซ็งว่ะ นะครับ เรามาดูกล่องที่2กันครับ กล่องนี้หนักพี่คิดว่าน่าจะเป็นตัวอ้วนนะน้องๆ ทืดนทืน ทืดทืดทืดทืน คิดว่าเป็นตัวซ้ำไหมครับน้องๆ
ซ้ำ ซ้ำปะ
ซ้ำอีกแล้วใช่ไหม ซ้ำมันทุกตัวเลยนะครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกคนครับผมนี่คือรายการนั่งหน้าเว่นของเรานะครับตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นที่เป็นเซเว่นที่ไปฝั่งทางเส้นเอเชียนะครับหรือเส้นที่ขึ้นนครสวรรค์นะครับนี่ เซเว่นนี่เองจำสาขาไม่ได้ว่าสาขาที่เท่าไหร่แต่วันนี้เราก็ฟินเรียบร้อยแล้วครับกับภารกิจ ซื้อยาแค่แผงเดียวแต่ของที่ได้ โอ้ my god นะครับเหมือนเดิมครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนครับผมถ้าน้องๆคนใดที่ไปตามหาของในเซเว่นแล้วรู้สึกว่าอยากให้พี่ต้นไปตามหาด้วยแบบอย่างนี้นะครับมีน้องนะครับคนหนึงบอกแนะนำพี่มาก็บอกได้เลยนะครับแล้ววันนี้เราก็จบภารกิจนั่งหน้าเว่นของเราณสาขานี้นะครับสาขาที่มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์สายเอเชียนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ต้นเองเนี่ยก็จะกลับไปทำภารกิจอย่างอื่นต่อนะครับสำหรับรายการวันนี้เดอะต้นฮีโร่แชนแนลกับรายการนั่งหน้าเว่นต้องขออนุญาตล่ำลาน้องๆไปก่อนนะอย่าลืมรักกันชอบกันคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบรายการนี้ไหมและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งด้วยนะอยากให้ทุกคนสั่นกระดิ่งกันเยอะๆแล้วก็กด subscribe เยอะๆนะครับไปแล้วละครับบ๊ายบายเย้ ให้ดูโลโก้แคมปัสนี่